เจ็ดเคเจ็ดเค เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยเอาแม่จังแม่แม่จังแม่เราจะพาตรงน้ำ เอ้ยดึงดึงเอาพาเอาเล่นพลาด
ดึงไม่โดนดึงไม่โดน
โอ้พี่บีก
โอ้โหพี่ขอโทษ
เฮ้ย ไม่เอา
โดนแล้วโดนแล้ว
ผมยังเครียดเครียดเรื่องเรื่องนี้อยู่เลยฮะเรื่องลายโอ้ ไม
หมดเรื่องไรยังไม่จบอีกแล้วเนี่ย
่ ไม่จบครับ
รอบนี้เราไม่ค่อยดีเลยว่ะแม่งเดินฉลุยแล้ว
ยิง
ไม่เป็นไรพี่ แพ้เป็นพระพี่
เราต้องวิ่งให้ฉลุยนะ
ชนะเป็นอาจารย์วาด พี่
ไอไอไอสตาไอเนี่ยไอซากะซากาตาซากะเพกแล้วต้องเล่นมันแล้ว
สกตะ
สากตะ
โอ้มันฮิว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 
สกตกสกเตะ
สากตะ
มัน
อะไรนะ
พี่
ฮิวมันฮิว
แหมสากเตะเลย
ซากาเตะ
เรียกเป็นไก่เลย
นี่แฟนผมพี่ อย่านี่แฟนผม
ไอ้ยี่หน้าประตูยังยังด้งเลย
มันเป็นตำนานหน้าประตูครับ
ตำนานหน้าประตูนี่มันการ์ตูนเรื่องอะไรวะ จำไม่ได้เคยดูแล้ว
โซล่าครับ น้องฟ้า <laughs> น้องฟ้าครับเผาเพื่อนด้วยโอ้โหโคตรเร็วทีมัน
อ้าวอย่าอย่าให้มันเข้าอย่าให้มันเข้าได้เออมันเอาสามคนนี่แหละ
โอ้
เอออย่างดีอย่างดี
เอา เอาแฟนพี่ไปช่วยดิ
มันไม่ยอมแล้ว
เออเออไปไป
มันไม่ยอมไปช่วยแล้ว
นี่ไงตบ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 เอ้ย
แล้ว ฆ่าแม่งเลย
เอ้ย
ฆ่าแม่งเลย
เอ้ย
เฮ้ยหลบหลบขอโทษ
เจ็บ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  อ่ะตบตบ
ฆ่าแม่งเลย
เยี่ยวสัตว์
คุ้มกันเวเตอร์ขึ้นกันเวเตอร์ให้ดี
คุณคุณกันพี่ตันอยู่เร็ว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 
เวเตอร์เข้าก่อนเวเตอร์เข้าก่อนเวเตอร์
ตัน
เร็ว
เข้าก่อน
วิ่งเข้าไปตันวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปวิ่ง
ไปไปไปเฮ้ยตัน
วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป
ไอ้เหี้ย
ไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งดิ
ไอ้โห
เข้ามาเข้ามาเข้ามาปิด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 
ไอ้ขึ้นมาเลยขึ้นใจกัน
เชียร์นะเชียร์
ไหนเออเข้าน้ำเลยเข้าน้ำเข้าน้ำ
ไปเข้าห้องน้ำแล้วไปไปเป็นอาเบะแล้วอ่ะ เป็นอาเบะโดนอาเบะตุยตูด
อัดมุมด้วย
เฮ้ยแยกกันแล้วมันแยกกันแล้ว
เอ้ย
ตบไปทีนึงล่วงแล้ว
ลงไปหนึ่งคนครับ พี่น็อตสุดยอด เขาพาเข้าห้องน้ำไอ้เหี้ย ดีไม่ทำสบู่ตกเออดึงดึงอ้าวผมได้เป็น Charger แม่จะแม่อ้ายยาว
เลยเทลล่วงไปแล้วครับ
เออ เออเดี๋ยวเราบินเล้งเออ
ลงสอง
เออ เอออ่า
เอาแล้วครับเฮ้ยไอรีไอรีนะจ้าจะตายแล้วถ้ามันล้มอีกทีนึงมันตายแน่นอน
แน่นอนครับ เฮ้ยแม่งปาระเบิดล่อไอ้เรื่องนี้
บูมเมอร์
เมื่อครับเออเรียกกลับเรียกเรียกเรียกชุมเรียกม็อบกลับมาเรียกม็อบกลับมา
บูมเมอร์ เดี๋ยวบอกเกษตรกรกลับมา
เกษตรกร
เดโฟเดฟ
มาแล้วมาแล้วแล้วแล้วมีล่อมีล่อ
อุ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่พี่น้องอย่าเพิ่ง
แม่งวิ่งไปแมงมุมเลยเอ้ยโดนแล้วหนึ่ง
อ่าแล้วแหละเรียบร้อยต้องโดนแล้วแหละ
เอาแล้วเร็วเร็วเลย
Hunter โดดโดดหันสายจังเลยนะ
ตัวข้างนอกตัวข้างนอกเอาตัวข้างนอกเอาตัวข้างนอกก่อนเออนั่นแหละ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอ้ยสุดยอด เออกินตับกินตับอร่อยแล้วนะ
เอ้า
โอ้ย Spitter ทำไมไม่ ฉีดให้โดนไอ้นี่
โอ้พี่มันฉีดไปแล้วดีเลยอยู่พี่ <laughs> เมื่อกี้อ่ะ
อ๋อมันดีเลยฮะ
ใช่มันดีเลยเวลาฉีดอะ
ไม่รู้ผมเดินตามไปเรื่อยๆ
มันปุ๊บแบบมันปุ๊บปั๊บไม่ได้ประเด็น
ปุ๊บปั๊บรับโชค
มีความโชคด้วยโอ้โห
ปุ๊บปั๊บรับโชค
อ้าวเฮ้ยทางตรงทางตรง
วิ่งไม่ได้ครับ
อ่าอร่อยแล้วนะ
เฮ้ยศพกระเด็น
ทำไมมันไม่นี่วะ
น่าตรงตรงซอกนั้นอ่ะ
เฮ้ยเออแม่งเอ้ยทำไมไม่โอ้ย มันน่าจะไกลกว่านี้เออดึงเลย โอ้โหล่วงหมด
ลืมอะไรไปเปล่ามันยังยังยังไม่ได้ใช้พยาบาลเลยเนี่ย
เนี่ยมันใช้ไปแล้วหนึ่งคนอะ
ใช้ไปคนเดียวเนี่ยเพิ่งใช้ใช้ไปแล้วคนเดียวเนี่ยใช้สองคนละเพิ่งใช้สองคน
ไอ้ตอนนี้คะแนนเขาเริ่มจะนำเราแล้วนะตอนนี้
แล้วครับด่านสุดท้ายครับเดี๋ยวผม
ใกล้จะนำละ
ด่านสุดท้ายเดี๋ยวผมโกยวัดลาดครับ
กอยเวลล่าไอ้แท้งไงดิที่มันตีเราให้มันกันโดนให้โดนตัวก็ล้มนะฮะ
รอแทงครับแทงยังยังไม่ออกครับ
โอ้แย่
โดนกันหมด
โดนเอออย่างเงี้ยแหละอย่างเงี้ยแหละเออเสร็จเสร็จเสร็จ
เรียบร้อยสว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 ย
เสร็จเอออุ้ยสองคูณสองคูณสอง
โคตรต่อ
โอ้ยเยี่ยมครับเยี่ยม
คูณสิบไปแล้ว
ดีออกมันล่วงมาแล้ว <laughs> มันนอนครับนอนกับพื้นกับน้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกตามู
แววเริ่มออกมาแล้ว
เออไม่ต้องตื่นกระทืบ เลยครับไก่เกิดใหญ่มันพักใหญ่มันพักไม่นะไม่
เวนไม่ทันแล้ว
เนี่ยเราตายกันหมดเลยเราตายกันหมดเลย
ใช่ฮะ
กำจ็อกกี้อีกโอ้โห
ตายหมดเลย
โจกี้
เฮ้ยมัน
I need some help
โจกี้โจกี้
โจกี้ไม่เป็นช็อกโกแลตเลย
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
อะไรไม่เออมึงเสร็จกู
สวัสดีจ้ะ
เสร็จครับจ็อกกี้เอาไปแล้ว
เสร็จเสร็จตรงนี้เสร็จเสร็จ อ้าวงานงาบแล้วตอนนี้
เรียบร้อยล่วงไปแล้ว
เยี่ยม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 
เผาพวกเดียวกันครับเผาพวกเดียวกัน
ฮ่า
ถอยเอา
ชนะแล้วสภาพ
เรื่อยๆ
เผาพวกเดียวกันครับเผาพวกเดียวกันตายดีกว่า
พี่ก่อน
ให้โซเคิร์ดนำครับโซเคิร์ด
เฮ้ย
เฮ้ยมันมาเลยเชี่ย
เดี๋ยวพี่ล้าง พี่ล้าง
มึงไม่ให้โอกาสอะไรกันเลยตายนะ
คุณไม่ให้โอกาสผมเลยใช่ไหม
อุ้ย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 โทษโทษโทษ
ไอฮิปโป
ชิดซ้ายครับวิ่งวิ่งเลี้ยซ้ายไปเลยครับเลี้ยซ้ายโลยาว
โอเคครับ
โซเคิร์ดนำแล้วกันตามโซเคิร์ดครับตามโซเคิร์ด
พี่ผมไม่ได้วิ่งแนวนั้นนะถ้าได้วิ่งแนวนั้นเดี๋ยวโดน Charger ต่อยร่วงพี่
อ๋อโอเคนั้นตามโซเคิร์ดนั้นตามโซเคิร์ดครับ
เดี๋ยวผมพาไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป
ที่รัน เราต้องใช้คุกกี้เอ้ยช่วยด้วยมา
เอา เอา พี่น็อตพี่เสียผมไปแล้ว
เสร็จครับ แดดโดนแดดแล้ววิ่งต่อไปวิ่งต่อไปวิ่งต่อไป
มีต่อไปเราจะไม่เราจะไม่ให้การเสียสละครั้งนี้เสียเสียเปล่า
วิ่งต่อไป เนี่ยมันลุมมันลุมมันมาลุมที่ผมพี่มันมาลุมที่ผม
อย่าให้การเสียสละครั้งนี้เสียไป
ที่จริงมันต้องไปเก็บพวกพี่ข้างหน้าใช่ไหมมันลุมมาลุมผมคนเดียว มันมันเสียหลักแล้วมันเสียหลักแล้วมันคิดผิดแล้วไปครับไป
วิ่ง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 แล้วมันดื้อ
ไปไกลที่สุดครับ ไปครับไปไกลที่สุดตอนนี้ผมเป็นตากล้องดูดูพวกคุณครับ ตอนนี้เรือสองครับ
มีใครอยู่ข้างหลังพี่เปล่าดูให้หน่อยดูให้หน่อยดูข้างหลังพี่
อ่ะได้เฮ้ยแทงแทงโอ้โห
ไอ้ คันไอ้นี่มา
ตบกระเด็นนี่ไงแทง ไปแล้วครับพี่น็อต
โอ้ยไม่ไหวว่ะ
วิ่งต่อไปพี่วิ่งต่อไป นี่ครับนี่คือพระ
โอ้แม่งมาเกิดโคตรจังหวะดีเลยว่ะ
พระเอกตัวจริงพระเอกตัวจริงวิ่งไปพระเอกตัวจริง
แทงมันอะแม่งมาเกิดข้างๆพี่เลยอะ
พระเอกตัวจริงพระเอกตัวจริง
แทงมันมาเกิดข้างๆพี่เลยอะ
ฮอฮอฮอแล้วขึ้นฮอ
ขึ้น
พี่ข้างหลังมาแล้วเร็ว เร็วแทงมาแล้ว ระเบิดระเบิดมาแล้วใช่ไหม
อดทนไว้
อีกไม่ไม่ข้างหลัง
ระเบิดไม่มี
พี่วิ่ง
แล้วตบปากกู ตบอัดมุมเรียบร้อยตรงเนี้ย
เออ เฮ้ยกูโดดตึกกูโดดตึกกูโดดตึกกูไม่เลย
อืม
เออ
<laughs> ไม่ได้โดดตึกแล้วไม่ได้โดดน้ำ
ถ้าพี่ถ้าถ้าถ้าเราเก็บอะดรีนาลีนเมื่อกี้พี่วิ่งถึงแล้วน่ะ
เออ
ไอ้สี่ร้อยเว้ยดูว่าเนี่ย
อ้าวชัดเจอแม่จะแม่ อือกูพากูพากลับไม่ได้แม่งเอ้ยติดรถเมย์ เออน่าจะพาเข้ากองเพลิงไม่ก็พาตกอ่ะแต่ว่าข้างๆมันเนี่ย เรียบร้อยครับเรียบร้อยเออเอาแล้วครับ
เออ
เหมือนไอ้นี่มันจะจับกลุ่มเป็นจับกลุ่มกันไปนะเนี่ยน่าจะดี
ไม่เป็นไรเราเกือบถึง น่าจะจับกลุ่ม
อืม
นี่เนี่ยข้างๆน่าจะทำตก เอออยู่ตกเองไอ้สัตว์
ดึงให้มันลงครับ ดึงให้มันลง ดึงให้มันลง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หาจังหวะดีๆหาจังหวะดีใจเย็นใจเย็น เราเอาช็อตเดียวอยู่เอาช็อตเดียวอยู่ อยากได้ Charger จังเลยเว้ย
อืมเสร็จกู
เอาโดนไปแล้วช็อตนึงฮะ
ไปแล้วชนหนึ่งผมผมเองแหละ
เฮ้ยไม่เกิดไม่ได้วะ
อ่าแม่งมาช่วยเพื่อนโอ้โหยอดมากรักเพื่อนจริงๆ
อ๋อข้างหลังนี่
เฮ้ยมันขึ้นนี่ละ
อืม
มีแล้ว
พลาดพลาด
เอ้าไอ้เหี้ย กระโดดตกน้ำ
กำ
ไปตกน้ำทำไม
เป็นกรรมแล้ว
ไม่เป็นไรพี่
มันเลิก
นานๆที่จะแพ้บ้างพี่ ตกตก
ตกเองไอ้บ้า
ตกอันนี้ตกแบบโง่ๆครับ
เฮ้ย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 
อืม